สวัสดีครับ เราจะพาทุกท่านไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันครับ มาเริ่มต้นด้วยผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติเมื่อคืนกันก่อนเลยครับ อันดอร่าครับแพ้ให้กับไอซ์แลนด์ไป 4-1 สวิตเซอร์แลนด์ครับถล่มลิตเติ้ลสไตน์ไป 7-0 ตุรกีครับเปิดบ้านเอาชนะมอลโดวาไป 2-0 ยูเครนครับชนะไอร์แลนด์เหนือไป 1-0 เบลเยียมครับเสมอกับกรีซไป 1-1 และแอลจีเรียครับเอาชนะมอริเทเนียไป 4-1 มาที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปกันครับชุดอายุไม่เกิน 21 ปีครับ 2 คู่เมื่อคืนครับสเปนครับแพ้กับโปรตุเกสไป 0-1 และเนเธอร์แลนด์ครับแพ้ให้กับเยอรมนีไป 2-1 ทำให้เยอรมันครับจะเข้าไปชิงกับโปรตุเกสครับในวันจันทร์ที่ 7 นี้ครับเวลาตี 2ครับออสเตรเลียเอลีกเลยครับอาดิเลเดยูไนเต็ดครับเสมอกับเวสเทิร์นซิดนีย์ไป 2-2 มาที่เซกุนดาสเปนครับเพย์ออฟนัดแรกครับหาอีกทีมหนึ่งขึ้นสู่ลาลิกาสเปนครับลาโยบาเยกาโนครับเปิดบ้านเอาชนะเลกาเนสไปก่อนเลยครับ3-0 ขยับมาดูตารางคะแนนกันนิดนึงฮะอันดับ1ครับเอสปันยอนครับ82คะแนนอันนี้ขึ้นชั้นเรียบร้อยแล้วครับตามไปด้วยมายอร์กาครับ82คะแนนเท่ากันครับแต่เอสปันยอนเป็นแชมป์ครับเพราะผลต่างได้เสียดีกว่าครับอันดับ3ครับเลกาเนสครับ73คะแนนครับอันดับ4อาเมเรียครับ73คะแนนเท่ากันอันดับ5ครับคิโรนาครับ71คะแนนและอันดับ6ครับราโยบาเยกาโนครับ67คะแนน4ทีมนี้ครับกำลังเพย์ออฟกันอยู่ครับเพื่อหาอีกทีมหนึ่งครับขึ้นชั้นสู่ลาลิกาสเปนมาที่ท้ายตารางครับอาบาเซเต้ครับ38คะแนนตกชั้นเรียบร้อยแล้วครับตามไปด้วยคาสเตยอนครับ41คะแนนครับโลโกนเยสครับ44คะแนนครับและซาบาเดลครับ46คะแนนเซกุนดาสเปนครับจะมีทีมตกชั้นทั้งหมด4ทีมนะครับนั่นก็คืออาบาเซเต้ครับคาสเตยอนโลโกนเยสและซาบาเดลครับโรมาเนียดิวิชั่น1ครับวอลุนทารีครับเปิดบ้านเอาชนะดูนาเลียคาราลาซี่4-0ครับขยับไปที่ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับโซนอเมริกาใต้ครับเมื่อคืนครับ4คู่ครับโบลิเวียครับเปิดบ้านเอาชนะเวเนซุเอลาไป3-1ครับอุรุกวัยครับเสมอกับปารากวัยไป0-0เปรูครับแพ้กับโคลัมเบียไป3-0ครับและอาร์เจนตินาครับเสมอกับชิลีไป1-1ครับโดยอาร์เจนตินาครับได้ประตูจากลูกจุดโทษของริโอเนลเมสซี่ครับส่วนชิลีครับได้ประตูจากอเล็กซิสซานเชสครับทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ครับเป็นบราซิลครับจ่าฝูงครับมี12คะแนนครับตามมาด้วยอาร์เจนตินาครับ11คะแนนครับเอกวาดอร์ครับ9คะแนนครับปารากวัย7คะแนนครับมาปิดท้ายที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ2กันบ้างครับบังคลาเทศครับเสมอกับอัฟกานิสถานไป1-1 อิหร่านครับเอาชนะฮ่องกงไป3-1 เนปาลครับชนะไชนีสไทเปไป2-0 บาห์เรนครับถล่มกัมพูชาไป8-0 UAE ครับถล่มมาเลเซียไป4-0 อินเดียครับแพ้กับเจ้าภาพกาตาร์ไป0-1 ปาเลสไตน์ครับถล่มสิงคโปร์ไป4-0 ออสเตรเลียครับเอาชนะคูเวต3-0 0 และทีมชาติไทยเราครับที่ลงเตะเมื่อคืนนี้ครับเสมอกับอินโดนีเซียไป 2-2 โดยไทยได้ 2 ประตูจากนฤบดินทร์วีรวัฒนโรดมครับและอดิศักดิ์ไกรสอนเรามาไล่ดูตารางคะแนนทีละกลุ่มกันเลยนะครับกลุ่ม B ครับจ่าฝูงเป็นออสเตรเลียครับมี 15 คะแนนครับไม่แพ้ใครเลยครับชนะรวดตามมาด้วยคูเวตครับ10 คะแนนครับจอร์แดน 10 คะแนนครับกลุ่ม C ครับบาเลนครับ12 คะแนนครับตามมาด้วยอิรักครับ11 คะแนนและยักษ์ใหญ่อย่างอิหร่านครับมีแค่ 9 คะแนนเท่านั้นครับกลุ่ม D เมื่อคืนก็มีลงเตะนะครับจ่าฝูงเป็นซาอุดิอาระเบียครับ11 คะแนนครับตามมาด้วยอุซเบกิสถานครับ9 คะแนนและปาเลสไตน์ครับ7 คะแนนกลุ่ม E ครับกลุ่มเจ้าภาพฟุตบอลโลกครับกาตาร์ครับ19 คะแนนครับตามมาด้วยโอมานครับ12 คะแนนและอัฟกานิสถาน 5 คะแนนครับมาที่กลุ่ม G ครับกลุ่มของไทยเราครับอันดับ1ครับเป็นเวียดนามครับ11 คะแนนฮะตามมาด้วยสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ครับ9 คะแนนครับและทีมชาติไทยเราครับมี 9 คะแนนเท่ากันครับและยังเท่ากับมาเลเซียครับทีมอันดับที่ 4 เช่นกันครับและนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับฝากทุกท่านดูแลตัวเองและคนรอบข้างสวมแมสล้างมือเว้นระยะห่างฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามตั้งเราเป็น See First ครับเพื่อที่จะไม่พลาดการสรุปผลฟุตบอลแบบนี้ทุกวันครับ